โอ้โหมีเมตตาแต่อย่าปราณีแม่พูดได้ดีจริงๆ เขาพระวิหารเขา คืบเข้าลุกคืบไปยึดแต่เมื่อคืนแล้วฮะ เพราะใช้ ใช้รถถังของเราที่มีใช้ ที แปดสี่ ยิงยิงขึ้นไปแล้วก็ แล้วก็ไปติดไปปิดเส้นทางทางขึ้นทางขึ้นลงของทหารเขมรจุดนั้นแล้วเราก็ แล้วเราเข้าไปสถาปนาความ มั่นคงในเขาพระวิหาร นะครับ แต่ว่าจะยึดถาวรเลยอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของ ในอนาคตนะ ระเบิดที่เหลือตรงไหน แต่ผมก็ว่าด้วยความชอบธรรม ถึงชอบธรรมไม่ชอบธรรมอ่ะตอนนี้คือต้อง ยึดพื้นที่ดีกว่าไว้ก่อน มันจะร้องแรกแหกกระเชอทีหลังค่อยว่าอีกทีก็แล้ว ต่อมัน เขมรมันคบไม่ได้อยู่แล้วนะ ดูหน้าสิ <laughs> ดูหน้าดูหน้าดูหน้ากัน เพราะนั้นทหารตอนนี้เรามีภารกิจอยู่หลายส่วนนะส่วนแรกก็ไปช่วยน้ำท่วม นะในพื้นที่ทัพภาคสามก็ปล่อยให้เป็นทหารทัพภาคสามดำเนินการนะ ส่วน ส่วน ส่วนฝากฝั่งทางนี้ก็ก็ลบเนาะเอาเอาทุกอย่างแหละ มันจะเยอะไปเลย อืม เขาคลังอาวุธอืมเห็นด้วยที่ยึดตรงเขาพระวิหาร มันก็เป็นยุทธศาสตร์ที่จะต้องทำ นะครับ อืม อืม คือมันจะมีภาพถึงที่ออกมาก็คือ คือเรา พอเราจับจุดของ บี เอ็ม สองหนึ่ง ได้เนี่ยเราก็หวดกลับนะก็จะมีเดี๋ยวจะมีภาพนะใครเห็นหรือยังไปดูในเพจอ่ะมันจะมีภาพ บี เอ็ม สองหนึ่ง ของเขาที่โดน โดนปืนใหญ่แล้วกดกลับอ่ะ เละเทะเลยนะ <laughs> กลายเป็นโกโก้ครันช์เลยเขาบอก นะ เนี่ยคือเวลาที่เขายิงขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องจับจุดเสร็จแล้วเราก็ต้องหวดกลับแบบนี้ อ๋อก็ข่าวเมื่อวานก็ อ่าอะไรนะวีรบุรุษของเขาแต่ละคนก็ไปคุยกับรากมะม่วงกันหลายคนนะ ก็ ตอนนี้ ป้าโมนิก้านี่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะป้าโมนิก้าตอนนี้ อืม วัยรุ่นทหารอยู่ในอาการหวาดกลัวหลังกองทัพบกไทยบุกตอบโต้ไอคนที่เป้ยผมอะ ก็วันนี้ก็รอดูยุทธบดินทร์เนี่ยนะครับว่าทั้งทางบกทางอากาศเนี่ยมันจะรุนแรงหนักหน่วงขนาดไหนนะครับรอดูนะ เหมือนเหมือนที่ผมบอกให้รอดูเมื่อวานนี่แหละตอนเช้าเมื่อวานผมก็ยังยังเก้อเก้อกังๆกับอารมณ์ตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะยังไงก็บอกว่าเออรอดู เมื่อวานก็แป้งเดียวก็แหมมาดัง ใจเลยนะ อืม ผมไม่ได้จบเสหลักนะครับแต่ผมจบโรงเรียนเสนาธิการทหารบกในเขาเรียกว่า นายทหารบกอาวุโส ก็จบที่โรงเรียนเสก็เป็นเขาเรียกหลักสูตรเสเร่งรัดอ่ะเสครึ่งปี นะฮะก็มาช่วยฝ่ายเสหลักฝ่ายเสหลักนี่ส่วนมากมันจะเจริญเติบโตในสายจปรนะครับถ้าเรียนเสหลักผมก็ ผมก็มีมีตอนแรกอ่ะเขาให้ผมไปสอบอยู่แหละแต่ผมไม่เอานะ ผมเอาไปเรียนโรงเรียนเสนี่เอาก็พอละ นะเสอาวุโสก็พอละถ้าเป็นเสหลักมันมัน ความเติบโตของผมมัน ผมไม่ได้มาจากจปรมันก็ก็เลยก็เลยไม่ไม่สอบเสหลักตอนนั้น อีกอย่างตอนที่เขาเรียกมาสอบเสหลักผมอยู่ที่ใต้นะผมอยู่ที่บันนัง มันสะดวกในการขึ้นมาสอบอะไรเนี่ยผมก็เลยเออไม่ไม่เป็นไร พอเรากลับขึ้นมาอยู่หน่วยปกติ ภารกิจที่ใต้ เราไปเรียนเสอาวุโส ประมาณนั้นนะ อ๋อนี่เสอาวุโส โอ้เด็กยะลาเลยฮะ อ่างั้นเราก็ คงจะเฉียดกันไปเฉียดกันมาเมื่อปีห้าสาม ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะเด็กยะลา เพราะผมก็อยู่ที่นางตายะลาก็เข้าไปซื้อตลาดนะเอารถไปจอดในแขวงอยู่ตลอดแหละซื้อของที่ยะลา นะพาลูกน้องไปจอดรถในแขวงแล้วก็ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรกันในแขวง ก็มีบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันไปไปซื้อกับข้าวก็ยังหลบกันไปหลบกันมานะ <laughs> ใช่ครับอยู่ใน หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษซึ่งอยู่ในค่ายสมเด็จพระนารายณ์อยู่ติดกับศูนย์ศูนย์สงครามพิเศษคือหน่วยหน่วยลูกของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝ่ายเจเลนะฮะอยู่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษอยู่ฝ่ายเจเลนะ เป็นผู้ช่วยนายทหารฝ่ายการเจเลนะ แต่ก่อนก็อยู่โน่นอยู่พันจู่โจมมั่งอยู่กรมรบพิเศษที่หนึ่งอยู่ป่าหวายบ้างอะไรตอนยังเป็นเด็กๆนะ ไม่ใช่เด็กๆหรอกตอนยศยังเล็กๆก็อยู่ชุดปฏิบัติการนะครับพอโตขึ้นมาก็มาอยู่ฝ่ายอำนวยการ ประมาณนั้นนะฮะ อ๋อมันมันเป็นคือตอนผมอยู่ป่าหวายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็น มันเป็นหน้าที่ผมไปอยู่ผมไปอยู่ตำบลตะเนาะปูเตะ รับผิดชอบหนึ่งตำบลมีสิบเอ็ดหมู่บ้านนะทั้งทั้งไทยพุทธทั้งไทยมุสลิมนะครับอยู่ด้วยกัน ก็ลงไปอยู่สองปีแล้วก็ไปทำที่โคกโคด้วยปัตตานีด้วยก็เคยไปอยู่แต่ปัตตานีนี่ผมไปยุทธการสิบห้าวันบนเขา อันนั้นเป็นภารกิจมันก็แล้วมันมันมันก็พร้อมทำแหละถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกก็ต้องไปแต่ผมมัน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 เลยเลยชุดไงผมไม่ได้เป็นผบชุดไง แต่ของเราก็จัดขึ้นนะฮะ ของเราก็จัดขึ้น เพราะเราถ้าตอนนั้นอยู่ป่าหวายอ่ะมันก็ ของของกรมรบพิเศษที่หนึ่งจะรับผิดชอบฝั่งเขมรอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนั้นน่ะมันมีภารกิจที่ใต้ผมก็เลยลงไปเป็นเป็นผบชุดที่ใต้ก่อน แต่ลูกน้องตอนกลับมาก็ขึ้นปีห้าสี่ก็ขึ้นไปปะทะที่เขมรเหมือนกันก็ มันก็แล้วแต่ภารกิจจะไป จะไปเจอตรงไหนห่วงไหนแค่นั้นเองแต่เราก็ทำเต็มที่นะ เฮ้ยเดี๋ยวลงลง อยากจะ วางฮิปโปน้อยให้ดู เพจ Military ตอนนี้ก็ เราก็ตอบโต้เมื่อวานก็ตอบโต้ทุกอย่าง ที่พึงที่จะส่งกลับไปส่งด่วนกลับไปอะไรยังไงก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็จะดำเนินกลยุทธ์ต่อไปอาจจะเป็นของโอ้โหขอบคุณฮะโคตรดูแปลกเลยหนวด ก็ยังคงหกพื้นที่นะตอนเช้านี้นะในการปะทะนะครับ เออถ้าถามว่ามีอะไรขาดเหลือไหมผมก็อยากจะแนะนำว่าใครถ้าอยากจะช่วย ในบรรยากาศ ปะทะแบบนี้ก็ช่วย ในพื้นที่ส่วนหลังดีกว่านะครับหนึ่งคือ ช่วยอาจจะบริจาคโลหิต หรือการไปช่วยสนับสนุน สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับศูนย์อพยพของพี่น้องประชาชนที่อพยพออกมานอกเขตพื้นที่ปะทะ นะฮะจะจะช่วยในตรงนั้นได้ได้ดีกว่า นะส่วนช่องทางต่างๆก็มันก็จะมีช่องทางที่เขาประกาศไว้ในสื่อหลายๆที่ก็ก็ดูกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ นะส่วน ส่วนทางทหารที่ไปในเขตโน้นนี่เราตอนนี้คือเราไม่ให้ประชาชนใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะนั้น เพราะนั้นทหารที่ ที่อยู่ในหน้าแนวมันก็มี สิ่งอุปกรณ์หรือเครื่องอุปโภคบริโภคที่พอเพียงอยู่แล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งในศูนย์อพยพเองของเราก็จะมีรถครัวสนามอะไรเข้าไปดูแลด้วยอะไรเงี้ยนะฮะของทางทหารก็ไปช่วยกัน ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยนะไอเรื่องของการเขียนข้อความลงไปในในหัวกระสุนเนี่ยหัวลูกระเบิดเนี่ย หัวกระสุนปืนใหญ่เนี่ยมอบให้คนโน้นมอบให้คนนี้นะ <laughs> เอาเอาเอาไม่เป็นไรนะมันก็มันก็เป็นแบบ เป็นเป็นทริคเป็นเป็น เราก็เนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดในด้านนั้นอยู่แล้วนะน้องๆเขาจะเขียนอะไรใส่เข้าไปฝากไปให้ ลุงคนโน้นลุงคนนี้ในในหัวกระสุนปืนใหญ่ก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป วันนี้วันพระไปใส่บาตร ครับผมก็ อธิษฐาน ให้กับคนที่สูญเสียนะครับน้องๆที่เป็นเด็กนักเรียนบ้าง ชาวบ้านบ้างแล้วก็ ของทหารถ้าในตัวนี้จริงๆก็คือ พลทหารนะน้องเขาที่อยู่นครพนมก็เสียชีวิตไปในการปะทะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจุดตรงไหนแต่ว่าเป็นเด็กที่นครพนมก็ ก็เขาเสียสละชีวิตในในการนี้ก็สดุดีเขานะ ส่วน ครอบครัวเราก็จะเข้าไปเยียวยานะ ผมไม่ใช่ตำรวจครับผมเป็นทหารนะ <laughs> ทหารรบพิเศษนะครับ เป็นทหารรบพิเศษชุดมันคล้ายๆกับตำรวจครับ ขอบคุณที่ติดตามฮะ ผมเป็นคน สกลนครนะฮะแต่ว่ามาทำงานอยู่หน่วยรบพิเศษที่ลพบุรีนะครับ แต่บ้านผมอยู่สกลนั่นแหละไทยย่อด้วยครับเด้อ แม่ผมก็อยู่อุบลนะฮะ เพราะนั้นแล้วอย่ามาแตะอุบลผมนะ คล้ายใช่ไหมสายดิ่งคล้าย ต้องอยู่ที่ที่มันตอนนี้คือมันไม่น่าจะเรียกถึงนะครับ ตอนนี้มันก็ชัดเจนในเรื่องของซีลิ่งการจัดโครงสร้างที่จะไปทำ ก็ขึ้นไปกันหมดละถ้าไปคงไม่ไปตั้งแต่แรก ถ้าเรามองในภาพรวมถ้าจะบอกป่าหวายก็ป่าหวายนั่นแหละครับ เพราะว่าหน่วยรบพิเศษเนี่ยมันจะเป็นภาพติด ใครเขาก็จะเรียกพลล่มป่าหวายพลล่มป่าหวายเพราะว่าต้นกำเนิดของหน่วยรบพิเศษก็คือมาจากป่าหวาย และภารกิจในตอนนี้ก็เราจัดไปจากป่าหวายนั่นแหละแล้วก็กรมรบพิเศษที่สามพันจู่โจมด้วยพัน พันปพด้วย รู้จักชกเก้าสิบเดิมนั่นแหละก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะขณะนี้นะ